วันนี้นะคะในสาระเรียนในวันนี้เอาหมายพิมพ์พรเข้ามาแล้วนะคะโอเคเข้ามาแล้วเดี๋ยวสักครู่ อ่าเหลือครูวเดชนะคะเหลือครูวเดชคนเดียวนะคะ ที่ยังไม่เข้ามานะคะ อ่าทักษะนี้นะคะ ทักษะนี้คือ เป็นทักษะหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ มวยไทยนะคะ หรือเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยนะคะ ที่พูดชื่อว่ามวยไทย ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ทั่วโลกนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักคำว่ามวยไทยนะคะ อ่าแล้ว วันนี้นะคะในสาระการเรียนรู้สุขศึกษาพละศึกษาในสาระที่สามนะคะ สาระที่สามอยู่นะคะ เป็นการเคลื่อนไหวการออกกำลังกายนะคะครูได้เอาเรื่องการรำมวยไทยนะคะ มาให้เด็กๆเรียน รำมวยไทยเป็นการขึ้นผมนั่ง แต่วันนี้ครูยังจะไม่ได้ให้หันทั้งสี่ทิศ เพราะว่ามันจะยากเกินไปนะคะ ครูจะพาทำทิศเดียวคือทิศด้านหน้าเนี่ยทิศด้านหน้าที่เด็กๆมองคุณครูครูมองเด็กเนี่ยคือทิศด้านหน้าก่อนนะคะ แล้วจำท่าสี่ท่านี้ให้ได้นะคะ ถ้าจำสี่ท่านี้ได้แล้วนะคะ ในสัปดาห์ต่อไปจะพาขึ้นพรมยืน แล้วมันจะได้หมุนสี่ทิศ เพราะว่าจะมีมวยไทยหนึ่งมวยไทยสองนะคะ สัปดาห์หน้าเรายังเรียนมวยไทยสองอยู่นะคะ แต่ทีนี้จะเป็นการหมุนสี่ทิศ อ่ะทิศหน้า ทิศด้านหลัง ด้านซ้ายด้านขวาของคุณครูนะคะ ในสัปดาห์หน้า แต่สัปดาห์นี้จำท่าให้แม่น จำ ท่าที่หนึ่งนะคะ ในการรำมวยไทยอ่ะเตรียมจดนะคะ ในท่าที่หนึ่ง หนุมานแหวกเมฆเขียนลงไปค่ะ เขียนหนึ่งไว้เลยนะคะหนึ่งหนุมานแหวกเมฆ อ่าใครใครมี ดินสอเขียนด้วยนะคะ มันมีสี่ข้อก็จริงนะคะ บางทีมันจะสับสนนะคะ ให้จดไว้ดีที่สุดนะคะ จดแล้ว
หนุมานอะไรนะคะ
อะไรนะคะ
หนุมานอะไรนะคะ
หนุมานแหวกเมฆ แหวก
แหวก
อ่าแหวกเมฆ หนึ่งหนุมานแหวกเมฆ นะคะ จะมีอยู่สี่ท่านะคะ หนึ่งหนุมานแหวกเมฆนะคะ เรามามาจำท่ากันก่อนเดี๋ยวจะพารำนะคะ อันดับแรกครูจะรำให้ดูก่อนนะคะ ใน ในหนึ่งรอบ แล้วลำดับที่สองรำไปพร้อมกับคุณครูนะคะ คือดูก่อนดูท่าทางคุณครูก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ครูบอกท่ารำก่อน อ่ะข้อหนึ่งเสร็จหรือยังคะหนุมานแหวกเมฆ
เสร็จแล้วค่ะ
ข้อสอง ข้อสองสอดสร้อยมาลา ข้อที่สองสอดสร้อยมาลานะคะ สอดสร้อยมาลา นี่คือท่าที่สองนะคะ สอดสร้อยมาลานะคะ ท่าที่สาม สาวน้อย ปะแป้ง นะคะสาวน้อยปะแป้ง ท่านี้หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะคะอาจจะเคยได้ยินนะคะ สาวน้อยปะแป้ง สาวน้อยปะแป้งเขียนหรือยังคะ ท่าที่สี่นะคะเป็นท่าสุดท้ายในท่ารำของพรมนั่งทั้งสี่ทิศนะคะ คือ เสร็จหรือยังเสร็จแล้วนะ <coughs> รับหอก โมกกษัตริย์ ท่าที่สี่ รับหอกโมกกษัตริย์ ทันไหมคะเดี๋ยวจะทวนอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวจะทวนอีกรอบนึงนะคะ รับหอกโมกกษัตริย์นะคะ อ่า
รับหรือละ
รับรอเรือไม่หานอากาศบอใบไม้ รับ หอก หออกหอกนี่แหละค่ะ โมกกษัตริย์ ทันไหมคะ อ่าเดี๋ยวครูจะทวนท่าที่หนึ่งนะคะอันนี้บอกท่าไปก่อนท่าที่หนึ่งหนุมานแหวกเมฆนะคะ สอง อะไรคะเขียนอะไรคะทวน
สอดสร้อยมาลาค่ะ
ได้มานาครับ
มาลาท่าที่สาม
สาวน้อยปะแป้ง
แป้ง
น้อยปะแป้ง
ท่าที่สี่
รับหอก
รับหอกโมกขศักดิ์
ออก โลกค่ะ
หอกโมกกษัตริย์นะคะสี่ท่านี้จำให้ขึ้นใจนะคะอาใครเขียนเสร็จแล้ว อ่าวินไซไอคิว กัลยาอ่าแล้วก็ใครอีกอ่ะเปิด กล้องหน่อยค่ะ คุณจะได้เห็นนะคะว่าทำไปพร้อมกับคุณครูไหม นะคะ อ่ะทีนี้สี่ท่านี้ อ่ะฟังอธิบายก่อนนะคะ วิธีการนั่งนะคะวิธีการนั่ง วิธีการนั่งในการไหว้ครูนะคะคือการนั่งเทพบุตร นะคะนั่งทับส้นเทพบุตรนะคะ แล้วก่อนจะรำทั้งสี่ท่า ให้ กราบสามครั้ง โดยการกราบจะไม่เหมือนกับการกราบพระ นะคะ การกราบนะคะประนมมือ ดูนะคะ ประนมมือ มือซ้ายนะคะจะลงก่อนถึงพื้นก่อนเสมอ นะคะมือซ้ายจะถึงพื้นก่อนเสมอนะคะอ่ะดูนะคะ ดูนะคะดูดูตรงพื้นนะคะดูนะคะ วิธีการกราบให้กราบสามครั้ง ซ้ายขึ้นนะคะซ้ายลง ซ้ายขึ้น นะคะซ้ายลง ซ้ายขึ้น ทีนี้นั่งทับส้นพอกราบสามครั้งแล้วนะคะนั่งเทพธิดาแล้วนะคะ โกบพระแม่ธรณีจีบนะคะพนมมือจีบ เบี่ยงไปด้านหน้าไอเบี่ยงไปด้านหลังโกบพระแม่ธรณีไปด้านหน้า ดึงเข้ามาหาตัวเองประนมมือ ได้ไหมคะ อันนี้คือการ การกราบนะคะการกราบดูอีกครั้งนะคะก่อนจะเริ่มท่านะคะสมมติว่าเริ่มแล้วนะคะดูนะคะ สามครั้งเทพธิดา จีบเบี่ยงไปด้านหลังโกบพระแม่ธรณี ดันขึ้นมานะคะท่าต่อไปจะเริ่มหานุมานแหวกเมฆดูนะคะยกเข่าซ้ายขึ้นเห็นไหมคะ ยกเข่าซ้ายขึ้นมือยังอยู่ที่เดิม ขาด้านหลังนะคะ ยังติดพื้นอยู่ให้ยกเข่าซ้ายขึ้น ดูนะคะทีนี้ดูนะคะ พร้อมที่จะดูหรือยังครูจะรำให้ดูตั้งแต่ท่าแรกจนถึง ท่าที่สี่ดูดีๆนะคะไปพร้อมกับดนตรีนะคะ เอาเลยนะคะ ยกเท้าซ้าย นะคะดูนะคะ ถวายบังคม หนุมานแหวกเมฆ กลับมาสู่ท่าเดิม ถวายบังคมอีกรอบหนึ่ง ถอดสร้อยมาลา ถวายบังคม สาวน้อยปะแป้ง กลับมาสู่ท่าเดิมท่าสุดท้ายถวายบังคม รับหอกโมกกษัตริย์ เวลาทำนะคะโยกไปด้วยนะคะ สอง สาม พอท่าสุดท้ายกลับมาท่าเดิมถวายบังคม อันนี้คือจบนะคะ ได้ไหมคะ คิดว่ายังไงอุ้ยปห้าทับสองได้อยู่นะ ได้ไหมคะ ท่าที่หนึ่ง อ่ะครูวเดชเข้ามาแล้วนะคะ อ่ะทำตามครูครูท่าที่หนึ่ง เด็กทำตามเลยค่ะ ดูนะคะแล้วคลิปนี้นะคะเดี๋ยวครูจะส่งคลิปไปให้ดูอยู่นะคะว่าทำยังไงบ้างนะคะถ้าสอนแค่นี้มันอาจจะไม่เห็นทั้งหมดนะคะ แต่จะส่งคลิปไปให้ดู นะคะ อ่ะพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วออกมาทำนะคะดูซิห้าทับหนึ่งจะทำยังไงนะคะออกมาเลยนะคะถ้างั้นมันจะไม่ได้นะคะถ้าไม่ฝึกไม่ได้นะคะ อ่ะก่อนที่จะขึ้นท่าทุกท่านะคะให้ถวายบังคมนะคะให้ถวายบังคมนะคะ โอเคไหมคะอ่าถวายบังคมเวลาถวายบังคมนะคะโน้มตัวไปด้านหน้านะคะ ปึ๊บ แล้วก็ดันขึ้นมา ลักษณะนี้นะคะทำให้สวยงามนะคะการรำมวยไทยนะคะเป็นการรำที่อ่อนช้อยนะคะแต่มีความแข็งแกร่งอยู่ข้างใน อ่า อ่ะออกมาถ้าพร้อมแล้วทำไปพร้อมกับคุณครู เร็ว เอาเลยนะคะเอาเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่การกราบและตบพระแม่ธรณีไปเริ่ม สามครั้งนะคะสามครั้ง โอบพระแม่ธรณีจีบที่ด้านหน้า เบี่ยงไปด้านหลังโน้มตัวไปข้างหน้า โผล่มานะคะมาอยู่ในท่าไหว้เหมือนเดิม ยกเข่าซ้ายขึ้น โน้มตัวไปข้างหน้า โน้มตัวไปข้างหน้านะคะถวายบังคม กลับลงมาที่เดิมหนุมานแหวกเมฆ โผล่ที่หน้า อ่า กลับมาสู่ที่เดิมสอดสร้อยมาลา อันนี้สอดสร้อยมาลานะคะ อ่าหมุนนะคะหมุน โน้มตัวมาที่เดิมถวายบังคม สาวน้อยปะแป้ง เอาแป้งทาหน้านะคะ เบี่ยงไปด้านหลังหยิบหวีขึ้นมาหวีผม สามครั้ง มือเท้าใส่เอวดูกระจก โน้มตัวมาด้านหลังเช่นเดิม ถวายบังคม รับหอกโมกกษัตริย์ อ่าอยู่ในท่าจบ แล้วก็ถวายบังคมหนึ่งครั้ง อ่าเป็นยังไงบ้างคะ อ่ะใครไม่เข้าใจตรงไหน มีไหมคะอ่ะเห็นหลายคนทำทำได้อยู่นะคะหลายคน ยังไม่ทำนะคะ มันจะมีสี่ท่านะคะหนึ่งเด็กๆจำท่าให้ดีนะคะจำท่าว่าชื่อท่าอะไร นะคะสองนะคะเด็กๆต้องรู้ด้วยว่า ในท่าที่หนึ่งเนี่ย อ่ะคนที่เข้ามาใหม่นะคะมีคนเข้ามาใหม่ที่ไม่ทันนะคะหนึ่งคือท่าหนุมานแหวกเมฆ เขียนนะคะคนที่เข้ามาใหม่นะคะ หนึ่งหนุมานแหวกเมฆนะคะ สองนะคะ